เจ๊ เห็นผู้หญิงใส่สูทวิ่งมาแถวนี้ไหมครับ
ไม่เห็นนะจ๊ะ
โอเคครับ หายไปไหนวะ เร็วจริงๆเลย
มาจ้ะเดี๋ยวช่วย
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรจ้ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอเหมาหมดนี่เลยนะคะ
จริงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ แป๊บนึงนะ
ค่ะ คือว่า ฉันไม่มีเงินสดนะคะ ขอเป็นสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
คุณบุตรคะ ช่วยเอาข้าวกล่องไปแจกพนักงานด้วยนะคะ
ค่ะคุณแนน
แล้วก็ ถ้ามีคนงานก่อสร้างท่าทางแปลกๆเข้ามาให้ไล่เขาไปเลยนะคะ
ได้ค่ะคุณแนน
สวัสดีครับ ผมมาหาคุณแอนครับ
อย่างนายเนี่ยนะ จะรู้จักคุณแนนเจ้าของบริษัท
ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณแอนคือใคร แต่ผมเอากระเป๋ามาคืนครับ
ฉันไม่เชื่อ ดูสภาพตัวเองสิ เงินจะกินข้าวแต่ละวัน ไม่รู้จะพอไหม ถ้าเจอเงินเยอะขนาดนั้น ไม่เอาไปนะสิแปลก ออกไปได้แล้วค่ะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.
ผมว่าคุณอย่ามองคนที่ภายนอกดีกว่านะครับ ถึงผมจะเป็นคนงาน แต่ผมก็ไม่เคยคิดอยากได้ของใครเลยนะครับ ผมฝากให้คุณแอนหน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรเสียหาย ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ นี่ชื่อกับเบอร์โทรผมครับ ขอตัวนะครับ
อ้าว คุณบุตร ไปเจอกระเป๋าของฉันที่ไหนคะ
คือว่า มีคนงานก่อสร้างเอามาคืนให้ค่ะ
แล้วเขาไปไหนแล้วคะ
ฉันไล่เขาไปแล้วค่ะ
ทำยังไงดีคะคุณบุตร ฉันรู้สึกผิดที่บอกให้คุณไล่เขาไป
นี่ไงคะคุณแนน โทรไปขอโทษเขาเบอร์นี้สิคะ
ทางนี้ค่ะ
ผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องเลี้ยงข้าวผมแทนคำขอโทษก็ได้นะครับ อีกอย่างร้านหรูๆแบบนี้ผมนั่งไม่เป็นหรอกครับ
ไม่ได้ค่ะ ฉันอยากขอโทษคุณต่อหน้า ฉันนั่งก่อนนะคะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะ ที่เข้าใจคุณผิดไป
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมรู้ครับว่าการที่ทำของสำคัญหาย มันรู้สึกยังไง
นี่ค่ะ แทนคำขอบคุณจากฉัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่เอากระเป๋ามาคืน ผมไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วล่ะครับ
รับไว้เถอะนะคะ ถือซะว่าเป็นน้ำใจจากฉันนะคะ
คุณเก็บไว้เถอะนะครับ แต่ถ้าคุณไม่สบายใจ เดี๋ยวผมจะรับไว้แล้วไปทำบุญนะครับ ไม่ทราบว่า คุณพอจะว่างไปกับผมไหมครับ
อ้าวเฟิร์ส เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ พาแฟนมานั่งร้านหรูๆซะด้วย
เออ เขาไม่ใช่แฟนผมครับพี่
ฉันว่าแล้ว คนงานก่อสร้างอย่างนาย จะมีปัญญาที่ไหนหาแฟนรวยๆได้
คนงานก่อสร้างแล้วมันทำไมคะ เขาก็เป็นคนเหมือนกับคุณ ถ้าเขาจะเป็นแฟนฉัน แล้วมันผิดตรงไหนคะ
ขอบคุณนะครับ ที่ไม่รังเกียจคนงานก่อสร้างแบบผม
ทำไมฉันต้องรังเกียจด้วยล่ะคะ?